โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมในเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นเกมแบบว่าอ่าแนว FPS ชื่อดังนะครับ จากทางอ่า
还剩一名敌人，
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงคนดูกำลังตึงมา
最后一人。
สวยหวานเจี๊ยบคนดู
力挽狂澜。
เฮ้ย
这话玩的。
เย้ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว FPS นะท่านผู้ชมนะ เปิดให้เล่นแล้วนะครับ อันนี้เป็นมือถือเซิร์ฟจีนนะ คนดูสำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นก็ลิงก์โหลดด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะท่านผู้ชมผมทำสอนมาแล้วนะครับ ก็เกมนี้ต้องใช้ วี พี เอ็น นะครับท่านผู้ชมนะ วี พี เอ็น เนี่ยที่พี่ใช้เนี่ยเป็น ยู ยู Booster นะครับอืมตึงจัดตึงจัดนะฮะก็ไป
是时候进行实地测试。
โหลดมาเล่นกันได้เกมนี้นะครับ อันนี้พี่รับเช่า วี พี เอ็น ยู ยู Booster อยู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลด วี พี เอ็น ยู ยู Booster มาจัดมาได้นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อไปสวย
炮塔掉了。
ยิงอยู่ยิงอยู่
爆能器落在 B 区。
สวยล่วง
精确。
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
还剩一名敌人。
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวตรงนู้นวางเลยดิบูวู้ฮู
爆能器已部署，
้หวานเจี๊ยบนะฮะนี่พี่รับเติมอยู่นะครับ
攻方获胜。
วี พี เอ็น ยู ยู Booster นะอ่าถ้าใครอยากเติมเกมนี้ Valorant ก็ไปเติมได้ที่ Richman Shop นะครับท่านผู้ชมนะ
爆能器在我这里。
อ่า Richman Shop รับเติมอยู่นะครับเกมนี้หวานเจี๊ยบเลยนะครับเย้เอาดิเอาดิ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ไปเลยครับ Pick it up pick it up
爆能器放这，
มาเว้ยมาเว้ย
动脑子的事是我负责。爆能器在我这里是哨兵。
มาเลยมาเลย
爆能器落在 A 区。
สวยล่วง
还剩一名敌人。
再删除。
很好，期待下局见面。
哈，我也这么想。
我拿到爆能器了。
ไป
爆能器已部署。
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนั่นไงนั่นไง
这里有枪。
สวย
攻方获胜。
เอาหน่อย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 ยูฮู เอาเว้ยเอาเว้ย
训练很有成果。
ตึงจัดตึงจัดคนดู
爆能器在我这里。
มันดูปิงปิงไหมไม่ปิงครับเจ็ดวิ่งเจ็ดสิบกว่าเองนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ Yeah, come on baby.
部署炮塔，我早就知道我们会赢。部署警报器。
สวยล่วงหนึ่ง
完美！投放蜂群手雷，投放蜂群手雷，激活
爆能器落在 A 区。
สวยล่วงสอง
抱歉，激活蜂群手雷，别灰心，再来。警报器被摧毁。
还剩一名敌人。
สวย
第三个，倒计时开始。锁定器已被摧毁。
มาแล้วข้างหลังข้างหลัง บู
爆能器已部署。
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
最后一人。
สวย กูไม่ทันหรอกคนดู เฮ้ยเอากู้ทันได้ยังไงเอา
力挽狂澜。
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยมันกู้ทันได้ไงมา โอ้เพื่อนเอ้ยผมยิงมันไม่ตุยว่ะโทษที
爆能器拿到了。
ทีมเรานั่นเองทีมเราประมาทนะครับอันนี้ผมจะพยายามจะกระโดดย่องๆแบบนี้เอานะครับ มันเข้าถึงง่ายกว่า ปึ๊บ
部署炮塔，
我先侦查。
投放蜂群手雷，警报器已布置。
โอ้ไปลากกันเดี๋ยวคนดู ว้าวโห มันมีระเบิดไปอีกกระทู
我回来了。
你的使命。
เฮ้ยสวยเพื่อน
爆能器落在 B 区。
สวย
投放蜂群手雷，炮塔被摧毁。激活蜂群手雷，
你惹毛我了！最后一人。
激活蜂群手雷。野丫头倒下了。
三十秒，
โอ้โห ไม่แตกร้อยยี่
守方获胜。
เจ็บนะน่ะคนดู ว่าใส่ฮิก
那蝰蛇心中充满了仇恨，这还
เพื่อนเราโดนล้วงหมดเลยนะคนดูเมื่อกี้นี้ นี่มันเฝ้ายังไงเนาะมันวิ่งไม่เป็นจุดๆกันน่ะ
我拿到爆能器了。
เฮ้ย ไม่ไหวเลยเนี่ยเพื่อน
投放蜂群手雷，放置哨兵。投放蜂群手雷，机器人返回，
เรียกกลับก่อน
部署炮塔，警报器已布置。
สวยล่วง
停电喽！啊！炮激活蜂群手雷。激活蜂群手雷。
还剩一名敌人。爆能器已部署，
สวยหวานเจี๊ยบ
攻方获胜。
กำลังตึงคนดูที่เงียบนี่คือตึงอยู่นะ
攻防转换前最后一回合。
不要迟疑，把钱全花掉。
พอแตก
投放蜂群手雷，部署警报器。
爆能器拿到了。
投放蜂群手雷，放置哨兵。
ต้องลงหุ่นยนต์เฝ้าแถวนี้ไว้นะครับ มาเว้ย
发现敌人！
สวยสวย
我找到你了，
还剩一名敌人，小心！
小心这里！想玩是吧？我奉陪。
เฮ้ย
攻方获胜，
กำลังจะไปล่ำเลย หวานเจี๊ยบใครเอ็ม
爆能器已部署。
วี พี วะโอ้พี่โฮเอ็ม
上半场我方最佳。
วี พี มา อะไรอ่ะ เอ็ม วี พี เฉยเลย
我分析了他们的策略，很难忍住不笑。
Very good อุ้ยผมเปลี่ยนดีกว่า นี่ เอ้ย skin ปืนดีนี่ว่านี่ หวานเจี๊ยบเลยครับซูนิโอ Yeah baby
部署炮塔。
ไปโอ้ตอนนี้เรามีแบบ skin ปืนแบบเกือบครบแล้วนะท่านผู้ชม ตรงฉีชัยตรงเซตรงฉีชัยตรงเซ
只要做好擅长的事情就够了。
小心那里，多名敌人在 B。小心，敌人快倒了。
爆能器落在 B 区，还剩一名敌人，
สวยล่วง อุ้ยเจ็บ
最后一人。
โอ้เพื่อนกู
爆能器在 B 区。
มาละมาละ เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นจริงๆเฮ้ยแม่นึกว่าไม่เห็น
力挽狂澜。
我是救了
มันมันออกมากลางนั่นน่ะตอนแรกน่ะ
意外吗？好戏还在后。
ถ้าไม่เห็นนี่จบเลยนะคนดูเหงาเลยนะเมื่อกี้
感觉不错。
ปึ๊บผมลงสไนก่อนเลย มา ปั๊บ
是哨兵。
อันนี้ระเบิดระเบิดเช็ค ไปเช็คข้างหลังเผื่อผมโดนโดนเข้าหลัง มันไม่มีตัวแบบเกราะลงมานะคนดู สวยล่วง สวยล่วง
还剩一名敌人。
สวยล่วงหวานเจี๊ยบ
完美团灭。
<laughs> เออง่ายจังวะ
赛点。
已经结束了。
โอ้โคตรง่ายคนดู เกาะพัน หนึ่ง
投放蜂群手雷，
สอง
投放蜂群手雷。
มันเป็นสูตรคนดูตรงเนี้ย ถ้าผมจะกันให้ตัวเองแบบไม่โดนเข้ามารอบยิงหลังง่ายๆนะ อันเนี้ยถือว่ายุทธวิธีนี้ใช้ได้
防止哨兵。
เย่ นี่ลิงประมาณนี้นะครับ โอ้ วางงั้นเรียบร้อยเลยครับ บอกเลย มันเห็นมด
爆能器落在 B 区。
อืม
被摧毁。
激活蜂群手，情报器被摧毁。小心！
最后一人，还剩一名敌人。
ล่วงเลยครับ
爆能器已部署。
部署炮塔。
力挽狂澜。
เฮ้ย ยิงไม่ตายคนดูเมื่อกี้นี่ ถ้ายิงตายจบเลย
赛点。
受够他们！
ไปลุย เมื่อกี้นี้นะประมาณนะท่านผู้ชมนะ
部署炮塔。
หว่างเจี๊ยบหว่างเจี๊ยบ บีบีบี
召回机器人。
爆能器落在 B 区。
โอ้ย อืม
请你见谅，先生。
爆能器在 B 区，还剩一名敌人。
สวย สวย โอ้โห ชนะว่ะ วู้ฮู้โอเค
守方获胜。
ใครเอ็ม วี พี วะ พี่โค้กหรือเปล่า มารอดูกันนะฮะ นี่ ถ้าขึ้น นี่ใช่เลย บวกสอง สวย พี่ เอ็ม วี พี นี่มา เย้ เลื่อนอีกแล้ว โห จะขึ้นแรงนะเนี่ย ไดมอนด์ไหม นี่ พี่โค้กโคตรเติง โอเคนะท่านผู้ชมนะ ก็มานี้แล้วกัน ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า